วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2014 เป็นวันที่นิตยสารอาร์เจนตินาได้ขอเข้าสัมภาษณ์สมเด็จพระสันตะปาปา บทสัมภาษณ์นี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจ หนึ่งในเรื่องนั้นก็คือ เคล็ดลับ 10 ข้อในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข สมเด็จพระสันตะปาปาทรงกล่าวว่า มีคำกล่าวของชาวโรมได้พูดไว้ว่า แค่ดำเนินชีวิตต่อไป ก็เท่านั้นเอง พระองค์ตรัสว่าทุกคนควรจะได้รับการชี้แนะด้วยแนวคิดนี้ แนวคิดที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็จงใช้ชีวิตต่อไป จงดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้า นี่เป็นเคล็ดลับแรกที่พ่ออยากจะแบ่งปัน เคล็ดลับที่สองคือ จงอุทิศตนเพื่อผู้อื่น คนเราจำเป็นต้องเปิดตัวเอง และมีความใจกว้างให้กับคนอื่น เพราะถ้าเราถอนตัวจากผู้อื่น และหมกมุ่นกับตนเอง เราก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นพวกอีโก้จัด และเป็นน้ำนิ่ง ซึ่งต่อมาก็จะกลายเป็นน้ำเน่าได้ทันที เคล็ดลับที่3 จงดำเนินชีวิตด้วยความสุขุมรอบคอบ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเล่าว่า มีนิยายเรื่องหนึ่งของอาร์เจนตินา เขียนโดยริคาโด กุยลาเดส เขาได้ถ่ายทอดการใช้ชีวิตในวัยเด็กของตนเองว่า เป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลเชี่ยว พุ่งชนโขดหินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่เมื่อโตขึ้น สายน้ำนี้ก็เปลี่ยนเป็นสายน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ แต่ยังไหลเร็ว พอแก่ตัวลงสายน้ำนี้ก็เป็นเหมือนน้ำในสระ นิ่งๆกระเพื่อมเพียงเล็กน้อย เขาสะท้อนข้อคิดว่า ชีวิตของเราก็เหมือนสายน้ำ กล่าวคือ เราต้องพร้อมเสมอที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ต้องเป็นการก้าวแบบสุภาพ เอื้อเฟื้อผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างสุขุมรอบคอบ เคล็ดลับที่ 4 สมเด็จพระสันตะปาปาทรงกล่าวว่า รู้จักหยุดพัก หาเวลาว่างบ้าง มีอารมณ์ศิลป์ เพลิดเพลินกับวรรณกรรม ที่สำคัญหาเวลาเล่นกับลูกๆของตนเองบ้าง สมเด็จพระสันตะปาปาทรงตรัสต่อไปว่า ท่านเห็นพ่อแม่หลายคน เริ่มไม่สนใจการเล่นกับลูกๆ และในที่สุดเขาก็ไม่รู้เลยว่าจะต้องเล่นกับลูกอย่างไร ดังนั้นพ่อแม่ที่ทำงานมาทั้งวัน ควรหาเวลาเล่นกับลูกๆบ้าง ทุกวันนี้ลัทธิบริโภคนิยมมีแต่จะนำความกระวนกระวายมาให้เรา มีความต้องการไม่สิ้นสุด นำพาความเครียด และทำให้ผู้คนต้องสูญเสียวัฒนธรรม แห่งการหยุดพักไปหมดแล้ว พึงระลึกไว้เถิดว่า ถ้าชีวิตต้องเป็นแบบนี้ต่อไป เวลาของเขาจะถูกกลืน และเราจะไม่สามารถแบ่งปันเวลาพักผ่อนให้แก่กันและกันได้ พระองค์ทรงให้คำแนะนำว่า เวลากินข้าวในครอบครัว ควรจะปิดโทรทัศน์ และหันหน้ามาพูดจากัน แม้นว่าโทรทัศน์จะนำเสนอข่าวสารที่มีประโยชน์ต่อเรา แต่อย่าลืมว่านี่เป็นเวลาสำคัญ ฉะนั้นอย่าให้ใครมาแย่งเวลาในการสนทนากันในครอบครัวของเราเป็นอันขาด เคล็ดลับที่ 5 วันอาทิตย์คือวันหยุด คนทำงานควรหยุดงานในวันอาทิตย์ เพราะนี่คือวันของครอบครัว เคล็ดลับที่ 6 ค้นหาวิธีการใหม่ๆ ที่จะสร้างงานที่มีเกียรติให้กับเยาวชน เราจำเป็นต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับเยาวชน ถ้าพวกเขาขาดโอกาส พวกเขาก็จะหันไปหายาเสพติด และมีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายมากขึ้น เป็นการไม่เพียงพอเลยที่จะให้อาหารแก่เขาเท่านั้น งานที่มีเกียรติที่เราจะให้เขาต่างหาก ที่จะช่วยเขาให้สามารถหาอาหารประจำวันได้ เคล็ดลับที่ 7 จงเคารพและดูแลธรรมชาติ ตอนนี้ธรรมชาติถูกทำลายและลดคุณค่าลงไปมาก นี่คือการท้าทายที่สำคัญในชีวิตของเรา เคล็ดลับที่ 8 หยุดคิดร้าย หยุดให้ร้าย เป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากที่จะต้องหยุดนิสัยเหล่านี้ให้ได้ การทำแบบนี้คือการแสดงให้เห็นว่าเราไม่ให้เกียรติแก่ตนเองเลย มันสะท้อนว่าเราดูแย่มากๆ เราจึงต้องยกตนเองให้สูงขึ้น ด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำลง เคล็ดลับข้อที่ 9 อย่าบังคับคนอื่นให้เปลี่ยนศาสนา แต่จงเคารพความเชื่อของผู้อื่น เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ โดยการเป็นประจักษ์พยาน หรือเป็นตัวอย่างที่ดี การพูดคุยสื่อสารระหว่างกันก็จะเกิดขึ้น แต่จำไว้ว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุด คือการบังคับคนอื่นให้เปลี่ยนศาสนา พระองค์ตรัสเน้นว่า พระศาสนาจักรไม่ได้เติบโตขึ้นด้วยการบังคับคนอื่นให้เปลี่ยนศาสนา แต่เราต้องเติบโตด้วยการเป็นประจักษ์พยาน และเคล็ดลับข้อสุดท้าย สมเด็จพระสันตะปาปาทรงกล่าวว่า จงทำงานเพื่อสันติภาพ ตอนนี้เราอยู่ในยุคของสงคราม เสียงเรียกเพื่อสันติภาพจะต้องถูกตะโกนออกมา สงครามมีแต่การทำลาย มันควรจะยุติได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโป๊ปรีพอร์ต ขอบคุณค่ะ